หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณฺ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ พยากรณฺ์อากาศสำหรับประเทศไทย หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ และนครราชสีมาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระบุรี ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา นครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ